ปล่อยภาพรถยนต์โตโยต้าก่อนเปิดตัวกับเจ้า Corolla ALTIS รุ่นปรับโฉม Big Minorchange ที่มีการออกแบบหน้าตารถใหม่ทั้งหมดให้เป็นไปตามการดีไซน์ของโตโยต้าในยุคปัจจุบัน โดยภาพชุดดังกล่าวนี้ถูกเปิดเผยจากกระทรวงอุตสาหกรรมในประเทศจีน พร้อมข้อมูลเบื้องต้น จะยังคงไว้ทั้งเครื่องยนต์ฟูลไฮบริดและเบนซินล้วนให้เลือก สำหรับโฉม Minorchange ล่าสุดพบว่าหน้าตาถูกออกแบบใกล้เคียงกับ Toyota Prius ตามดีไซน์หัวค้อน Hammerhead ซึ่งจะได้ไฟหน้ารูปตัว C พร้อมชุดไฟ แอล อี ดี คาดจากซ้ายไปขวา ส่วนกันชนจะมีความเรียบง่ายของเส้นสายตามเทรนด์การออกแบบรถยนต์ยุคใหม่ ทำให้ภาพรวมด้านหน้าดูแบนและกดต่ำลู่ลมมากขึ้น ถึงแม้ด้านหน้าจะถูกออกแบบใหม่ แต่ด้านหลังกลับได้ดีไซน์เหมือนเดิมนะครับ โดยเฉพาะทรงไฟท้ายจะยังคงเอกลักษณ์เดิมเอาไว้ นอกจากนี้ยังได้ล้ออลลอยดีไซน์ใหม่ เริ่มจากขอบ สิบหก นิ้ว พร้อมยาง สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก และล้อ สิบเจ็ด นิ้ว ยาง สองสองห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด ตามข้อมูลเปิดเผยมิติตัวรถที่มีความยาว สี่พันเจ็ดร้อยสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร และระยะฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร เท่ากันทั้งรุ่นเบนซินและไฮบริด ในเวอร์ชันจีนจะมีหลังคาซันรูฟด้วยนะครับ แต่น่าเสียดายที่เรายังไม่เห็นภายในห้องโดยสาร ว่าจะมีความแตกต่างไปจากเดิมแค่ไหน สำหรับโคโรล่าในเมืองจีน จะมีเครื่องยนต์เบนซินฟูลไฮบริดขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร ที่มีกำลัง เก้าสิบแปด แรงม้า พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ รวมทั้งระบบมีกำลัง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า ให้ความประหยัด ยี่สิบสี่จุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร และเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลัง หนึ่งร้อยยี่สิบหก กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้า ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับการแนะนำในตลาดเมืองจีนจะมีขึ้นในเร็วนี้ น่าสนใจว่าหน้าตาใหม่นี้จะถูกถ่ายทอดไปยังตลาดอื่นหรือไม่ และทุกคนคิดอย่างไรกับดีไซน์ใหม่ดังกล่าว หรือหากเทียบคู่แข่งอย่าง Honda Civic ชอบรุ่นไหนสามารถแชร์คอมเมนต์กันได้ครับ